กินไป คุยไป อร่อยเฉย คุยไป อร่อยเฉย ตอนนี้เราไปกับปู่กับย่า แล้วป๊าป๊าก็ขับรถผ่านมา
อืมกินแบบนี้น่าพามาอีก
ไปจับนกมากิน อืม จากการขาเราจะหยิบขาออกมา แล้วก็เอาแขนออกมา
เอาน้ำอะไรอีก
หัว หัว แล้วก็มันก็โยนออกมาข้างนอกเพราะว่าไม่ให้ใครเข้ามาอีก ถ้ามีคนใครเข้ามาอีกเราจะกู้อ่าฮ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 ่า เซเว่นเซเว่นเซเว่น
กินอันนี้ก่อนกินอันนี้ก่อน
เซเว่น
น้องนั่งลงครับ น้องนั่งลงครับเดี๋ยวเก้าอี้หงาย ปู่ทำไมไม่มานะ ปู่บอกน้องว่ายังไง
กูเจ็บขา
ปู่เจ็บขาอ๋อ อ้าวแล้วน้องแล้วปู่บอกว่าถ้ามีคนมาแล้วปู่จะทำยังไง
จุบหน้าตาย
อ๋อปู่จะชกหน้าเองเลย
แรงๆเลยชกหน้าแรง
อืม อืม ทำไมปู่ถึงจะชกได้ล่ะเพราะว่า
เพราะว่าโตแล้วเนี่ย หนูก็ค่อยเข้ามาเราจะดึงแต่ขาเองดึงแต่ขา ดึงขาออกมาก็แล้วโยนขาแล้วก็โยนตัวด้วย
เดี๋ยว
อร่อยไหมเนี่ย โอ้โหยกนิ้วโป้งเลย
น้องชอบอันนี้